สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ นี่ก็ลง จะกลับบ้านครับมาเตางอยนะครับ มากดตังค์ ให้ แอดมินนะครับที่มี ผู้ใหญ่ใจดี ให้ทิป เด็กๆแอดมินนะครับขายของวันนั้นนะครับ ก็ยังไม่มีเวลาไปให้ แต่วันนี้จะเอา ผ้าถุง ที่พี่เขาเอฟ ไปให้ด้วยนะครับ แจก เอาไปให้ยายรองด้วยนะครับ ยังไม่มีเวลาเอาไปให้ ช่วงนี้ผมจะไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ ก็มีเรื่อง ราวต่างๆมากมายต้องเคลียร์ก่อน จะไม่ค่อยได้เห็นผมนะครับ สองสามวันนี้นะครับ ขอบคุณพี่ๆป้าน้าอาครอบครัว อนามัย ต้องจัดการปัญหา ให้เสร็จสิ้นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิปแล้วก็ ขายของนะครับ จะหยุดไลฟ์สดแล้วก็ทำคลิป สองสามวันนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ <laughs> นี้ก็ลงมาเตางอยครับมากดตังค์ เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวขึ้นไปแวะหาแอดมิน ตังค์มาให้นะครับ ผมจะหยุดสองสามวันนะครับ ขายของนะครับต้องไปเคลียร์ปัญหา ส่วนตัวก่อน ขอบคุณพี่ป้าน้าอาทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงนะครับ มากดตังค์แล้วก็แวะกินก๋วยเตี๋ยว เตางอยครับ กำลังจะกลับบ้านครับตอนนี้ ชีวิตเราต้องเดินต่อไปครับ สบายดีพี่น้องป้องปายสุภูทุกคนนะครับสบายดี พี่น้องฝั่งซ้ายนะครับสปป.ลาวนะครับสบายดีเด้อ แต่บ่ค่อยได้ค้ำคลิปกับกระดอครับช่วงนี้เพราะว่า ที่ได้ เตรียมตัวไปขึ้นศาลแล้วนะครับ ขอบคุณขอบเจอทุกท่านนะครับที่มันเป็นกำลังใจให้นะครับ กำลังขึ้นเขาครับ ผมจะหายไปสองสามวันนะครับ ไม่ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับแล้วก็ไม่ได้ไลฟ์สดครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอานะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ดูโฆษณาให้จบทุกคลิปทุกไลฟ์นะครับ เพื่อเป็นรายได้นะครับ ถ้าพี่ป้าน้าอาดู โฆษณาให้จบทุกที่เขาวางให้นะครับ ผมจะมีรายได้ นะครับ อีกทางหนึ่ง ขอบคุณทุกท่านเด้อครับ พอกินก๋วยเตี๋ยวแล้วเหมือนหนังท้องตึงแล้วหนังตาก็จะหย่อนขับรถเนี่ย เหมือนหนังตาจะหย่อน พอกินอิ่มแล้วง่วงนอน <laughs> ฝนตกถึงนี่ครับตอนขามาฝนตกแรงมากครับ ถึงนี่เลย โอ้ ฝนตกครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้เด้อครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ขอบคุณพี่ป้าน้าอานะครับ ครอบครัวช่องนี้เป็นช่องครอบครัวนะครับ ของอนามัย เป็นพี่เป็นน้องกันทั้งหมดนะครับ มีอะไรก็เอ่อ แนะนำผมได้นะครับผมรับฟังหมดทุกท่านครับ สิ่งไหนที่ผมไม่รู้ครับพี่ๆแนะนำผมได้ครับ ผมน้อมรับทุกทุกท่านพี่ๆทุกท่านเด้อครับ คลิปนี้ทำไว้เท่านี้ครับขอบคุณครับบ๊ายบาย